พร้อมแล้วลูกต่อไปให้ตั้งใจสมาทานศีลห้าพร้อมกันนะ
เพื่อนๆทุกคนพนมมือด้วยครับ อาราธนาทานศีลห้าพร้อมกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
กล่าวขอประทานโอกาส เจ้าพระคุณสมเด็จเมตตากล่าวสำนวนในคาถาเพื่อความเป็นสุภสิริมงคลแก่ คณะสงฆ์และคณะศิษย์สืบต่อไป
ท่านเจ้าคุณศรี ปริยัติติปิฎก วัดสามพระยา เจ้าคณะเขตหนองจอก ท่านเจ้าคณะแขวง และพระเถระในเขต อำเภอหนองจอกทุกรูป ท่านพระมหาณัฐวุฒิ อธิโก เจ้าวาดวัดแสนเกษม เจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท ผู้มีความเคารพหนักแน่นในพระศาสนา ที่มาร่วมประกอบพิธี มอบวุฒิบัตรให้กับสามเณร ที่อยู่ในโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ของวัดแสนเกษม แขวงคลองสิบสอง เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้ง ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท ทุกภาคส่วน ที่ให้การสนับสนุนทุกทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ทางวัดแสนเกษม โดยท่านพระมหาณัฐวุฒิอธิโก เจ้าวาดวัดแสนเกษม ได้กำหนดประกอบพิธี มอบวุฒิบัตร แก่สามเณร ที่บรรพชา ภาคฤดูร้อน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ พร้อมกับเป็นการสนับสนุนส่งเสริม ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลแก่ญาติโยม สาธุชนผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่าน ลูกเณรทุกๆลูกนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่ มีบุญมีกุศล ที่ได้มีโอกาส ได้มาบรรพชา อยู่ในโครงการ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ เป็นสัตว์เป็นการสร้างคุณงามความดี ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้า และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ และสามเณรทุกๆรูปนั้น ก็ได้ชื่อว่า ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล ให้เกิดขึ้นกับตัวของ ลูกเณรทุกๆองค์ด้วย เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อให้บุญกุศลนั้นด้วยสนับสนุนส่งเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ของเรา ประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคล ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้น ก็มุ่งที่จะเพิ่มบุญเพิ่มกุศล ให้กับญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัท ที่มาร่วม ในสถานที่นี้ก็มี ท่านนายอำเภอ หรือ
ออกเขตหนองจอก
ผู้อำนวยการเขต หนองจอกมาเป็นประธานในสถานที่นี้ ถือว่าทุกๆท่านนั้น ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริม ให้ลูกเณรนั้นได้มีโอกาส ได้สร้างคุณงามความดี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติกับ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ เพื่อเป็นการทำคุณทำประโยชน์ให้กับตัวเอง เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกเณรนั้นได้มีโอกาสประพฤติตัวเป็นคนดี เพื่อเพิ่มพูนบุญกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ และญาติโยมที่ให้การสนับสนุนทุกท่าน โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ของวัดแสนเกษมนั้น ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ท่านเจ้าอาวาสได้จัดขึ้นประสบความสำเร็จ เพราะมีสามเณรมา ร่วมสมัครในการบรรพชาเป็นสามเณรถึง สี่สิบเอ็ด รูป คือไม่ใช่น้อย เพราะอยู่ห่างไกลด้วย เพราะว่าแสนเกษมนี้อยู่ห่างไกล จาก เขตหนองจอกนี่ ไกลออกมามาก อาตมาภาพเองในปี สองพันห้าร้อย สิบเก้า ได้เคยมาเป็น เจ้าคณะเขตหนองจอกอยู่ ในสมัยนั้นเป็น พระราชาคณะ ชั้นสามัญ ที่พระศรีวรวีราภรณ์ ได้เคยมาเป็นเจ้าเจ้าคณะเขตหนองจอกเนี่ยอยู่สักระยะหนึ่ง แต่ไม่ ไม่ถึงสองปีหนึ่งปีกว่าๆก็เลยเห็นว่า ถนนถนนหนทางอะไรต่างๆในการเดินทางไปยังวัดต่างๆในเขตอำเภอหนองจอกเนี่ยต้องไปทางเรืออย่างเดียว แต่ก่อนนี้ ถนนหนทางยังไม่มี แม้แต่เส้นทางที่ตัด เส้นทางทวินทวงศ์ออกไปยังลาดกระบังที่ผ่านวัดใหม่กระทุ่มล้มแต่ก่อนนี้ก็ยังไม่มี ยังไม่มีจะเดินทางเข้ามาเขตหนองจอกเนี่ย คือมีอยู่แค่สองทางคือทางหนึ่ง ต้องเดินทางไปถึงวัดพระศรีมหาธาตุ แล้วก็แยกจากวัดศรีมหาธาตุเข้ามาทางวัดทางถนนสุวินทวงศ์ผ่านอำเภอ อินบุรีแล้วเข้ามาหนองจอก อีกทางหนึ่งก็คือ มาทาง ถนน ลาดพร้าว ถนนลาดพร้าวนะวิ่งมาจนกระทั่งถึงสุด สุดทางถนนลาดพร้าวแล้วก็เข้ามาที่ อุตสาหกรรมบางชันแล้วมาออกที่มีนบุรีแล้วเข้ามาที่ หนองจอก มีสุดอยู่สองทางนี้เท่านั้นที่ถือว่าสะดวกที่สุด นอกนอกนั้นมันก็ไม่ไม่ไม่สะดวกเลย การเดินทางไม่ไม่สะดวก มาถึง เขตหนองจอกแล้วมาถึงวัดหนองจอกแล้วจะไปวัดต่างๆก็ต้องโดยมากจะต้องนั่งเรือ นั่งเรือไป ในวัดต่างๆในเขตหนองจอกก็ไม่สะดวก อาตมาภาพเองได้เคยมาเป็นเจ้าคณะเขต หนองจอกนะอยู่ประมาณปีนึงได้ แต่ต่อมาก็ เห็นว่ามันลำบากก็เลยลาออก <laughs> มันลำบากการเดินทางก็เลยลาออก แล้วก็ ต่อมาก็ไปเป็นเจ้าคณะเขต ป้อมปราบปทุมวันที่อยู่ใต้หน่อย แล้วก็ อยู่เรื่อยมาจนกระทั่ง มาเป็นสมเด็จพระราชาคณะ ตอนหลังมาก็ เข้ามาที่เขตหนองจอกเนี่ยแต่ว่าพระรุ่นหลังๆนี่จะไม่ค่อยรู้จัก มีรู้จักรุ่นรุ่นก่อน หลวงพ่อวัดหนองจอกเรา ท่านสนิทท่านดี คือทางหนทางมันลำบากการเดินทางมันไม่สะดวก เพราะฉะนั้นวัดแสนเกษมนี่อยู่ไกล และสามารถที่จะจัดบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเทิดพระเกียรติได้ และมีสามเณรมาสมัครสอบเอามาสมัครบวชถึงสี่สิบเอ็ดองค์ถึงก็ไม่ใช่น้อย และอยู่ถึงสิบห้าวัน เป็นการ ทำการ ต่อยอดสืบสานและรักษา สนับสนุนส่งเสริม ให้ลูกเณรนั้นได้มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีเพื่อตัวเองด้วย สร้างคุณงามความดีเพื่อคุณพ่อคุณแม่ สร้างคุณงามความดีเพื่อ ให้ท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกๆฝ่าย และเป็นการสนับสนุนส่งเสริม โครงการ ในการบรรพชาภาคฤดูร้อนเทิดพระเกียรติในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอาตมาภาพพร้อมทั้ง เจ้าคณะเขตหนองจอกก็ขอ ขอบคุณและขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ที่ท่านเจ้าวาดวัดแสนเกษม ได้ชักชวนญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ให้มาสนับสนุนส่งเสริมให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีทุกประการ ก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาในกุศลจิตในกุศลศรัทธาตรงนี้ สุดท้ายอาตมาภาพ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และพลานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ของพระประธานในพระอุโบสถ วัดแสนเกษม ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเชียงแสน ซึ่งเป็นที่สักการะบูชา ของชาวอำเภอหนองจอก พร้อมทั้งอำนาจกุศลเจตนาที่ ได้บรรพชาสามเณรในโอกาสนี้ ขอจงรวมเป็นพลวะปัจจัยช่วยดลบันดาลประทานพรให้ ท่านพระเถระทุกๆองค์ทุกๆรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคณะเขตเป็นประธาน ขอทุกๆองค์ทุกๆรูปจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติทุกประการ สำหรับญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัทรวมทั้งผู้ปกครอง ของสามเณรทุกๆรูป และญาติโยมผู้ให้การสนับสนุน ทุกๆท่านทุกๆคนในสถานที่นี้มีท่านผู้อำนวยการเขตหนองจอกเป็นประธาน ขอเจริญพรทุกๆท่าน จงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย ไร้อุปัทวันตรายต่างๆ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสมบัติมีชีวิตสุขสงบร่มเย็น อยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆท่านทุกๆคน เมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเถิด
นับเป็นสัมโมทนียกถา ที่ ไพเราะเพราะพริ้งนำมาซึ่งความซาบซึ้งใจของคณะสงฆ์และคณะศิษย์ท่านพระเณรและคณะอุบาสกอุบาสิกาวัดแสนเกษมเป็นอย่างยิ่ง